Car2Day Update เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับรถกระบะ อี วี รุ่นแรกของค่าย TESLA Cybertruck ที่เรียกว่าเป็นรถกระบะ อี วี ที่ ElonMusk ปลุกปั้นจนออกมาเป็นอสูรร้ายบนท้องถนน TESLA Cybertruck หน้าตามาอย่างโหดภายนอกเหลี่ยมทั้งคันเป็นรถกระบะแบบสี่ประตูไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พาดยาวทั้งแผงด้านหน้าดูเด่นแบบ light bar ให้แสงสว่างไกลออกไปถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร พร้อมกระจังหน้าแบบทึบด้านหน้าตัวรถดุดันแข็งแกร่ง ด้านข้างเด่นด้วยกระจกรถทรงสี่เหลี่ยมตามเรขาคณิต ด้านท้ายเหลี่ยมชัดเจนด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แนวยาว สามารถไปที่ทำงานนอกสถานที่ได้เพราะมีไฟขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์และ สองร้อยสี่สิบ โวลต์บริเวณกระบะท้ายและในห้องโดยสารสามารถจ่ายกระแสไฟได้ถึง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์พร้อมพื้นที่กระบะท้ายทำจากวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรง ถ้าพับเบาะแถวที่สองรวมกระบะหลังจะได้พื้นที่บรรทุกถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตร โครงสร้างทำจากเหล็กกล้าไร้สนิม ลดการเกิดรอยบุบรวมถึงความเสียหายในระยะยาวภายในประกอบไปด้วยหน้าจอสัมผัสสองตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้าและหลัง โดยด้านหน้ามีขนาดถึง สิบแปดจุดห้า นิ้ว ในชุดคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบง่ายพร้อมไฟสร้างบรรยากาศภายในรถ และด้านหลังเป็นหน้าจอสัมผัสไร้ขอบขนาด เก้าจุดสี่ นิ้ว มุมมองจากห้องโดยสารที่กว้างขวางผ่านหลังคา panoramic roof กระจกรอบด้านขุมพลังไฟฟ้าล้วนตั้งแต่รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อให้กำลังสูงสุด หกร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งหมื่นแปดสิบเอ็ด นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร วิ่งไกลสุด ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ขยับมาอีกรุ่นกับรุ่นแรง Cyber Beast ให้กำลังสูงสุด แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ในโหมด Beast ความเร็วสูงสุด สองร้อยเก้า กิโลเมตร วิ่งไกลสุด ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร และทั้งสองรุ่นมีกำลังลากสูงสุด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมและใหม่ล่าสุดรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังที่วางขายในปี สองพันยี่สิบห้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใน หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร กำลังลากสูงสุด สามพันสี่ร้อยสอง กิโลกรัม เทสลาประกาศราคาจำหน่าย สอง รุ่นย่อยที่อเมริกา แปลงเป็นเงินไทยเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่งสองเก้า ล้าน ถึง สามจุดสี่เก้าสาม ล้าน ส่งมอบต้นปีหน้า และล่าสุดได้เผยสเปคลงในเว็บไซต์เทสลาประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และอาจมีในว่าเตรียมเข้ามาขายหรือไม่